สวัสดีครับวันนี้วันที่สามตุลาคมนะครับ วันนี้ก็มี ส่งรถนะครับ เอส ที ซี หนึ่งร้อยสามสิบนะครับมอเตอร์นะครับเป็นหัวเก๋งแบบนี้นะครับ เช่นเคยนะครับผม สวัสดีครับผมเซลเอกครับวันนี้ส่งหนึ่งคันครับ อนุสาวรีย์นะครับ คันนี้เป็นคันที่สองแล้วนะครับลูกค้าซื้อไปคันแรกเป็นรถไฟฟ้านะครับวันนี้ก็มาซื้อคันเป็นรถ เครื่องนะครับเติมมันเบนซินนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง เช็คสภาพ ความพร้อมไฟหน้าไฟท้ายไฟส่องสว่างนะครับ แล้วก็พวก สีสันรอบคันนะครับ ตัวนี้ลูกค้านะครับ จ่ายสดจ่ายก่อนรถออกเลยนะครับ เพราะเชื่อใจกันนะครับซื้อคันที่สองแล้วนะครับ คันนี้นะครับราคาสดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับไม่พร้อมสะดวกซื้อสดเราก็มีขายผ่อนนะครับ ดาวได้นะครับตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวที่หมื่นบาทนะครับ ส่งสูงสุดนานสุดสามสิบหกเดือนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับสำหรับ รถสามล้อเครื่องสามล้อไฟฟ้านะครับ ดาวสามสิบไม่ต้องมีคนค้ำนะครับถ้าดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมีคนค้ำสองคนนะครับ แม่ค้าออกได้นะครับแค่มีสลิป เงินเดือนแค่นั้นเองนะครับย้อนหลังนะครับหรือ statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับก็ เอารถเราไปใช้ได้เลยนะครับ statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับสำหรับแม่ค้านะครับ ส่วน ลูกค้าที่ทำงานประจำนะครับก็สลิปย้อนหลังสามเดือนแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับ เงื่อนไขการดาวนะครับ ตัวนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ มือหนึ่งส่งฟรี ทั่วประเทศไทยเลยนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับ เอช เอ็ม Motor อยู่ที่อยุธยานะครับอำเภอบางปะหันนะครับ เจ้าแรกเจ้าเดียวที่ปล่อย ให้ผ่อนได้ส่งฟรีนะครับที่เดียวในประเทศไทยนะครับ ติดต่อผมได้นะครับเซลเอกนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนนะครับตรวจเช็คนะครับ ภายนอกภายในนะครับ พนักงานขนส่งเราจะตรวจให้ก่อนไปนะครับแล้วก็แนะนำวิธีการใช้นะครับเมื่อตอนส่งมอบลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงหนึ่งร้อยสามสิบนะครับที่ใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบซีซีตัวเดียวกับสีขาวเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งใช้งานกันทุกวันนะครับเนี่ย ขนแบตลิเธียมนะครับที่ เราเอากลับมาจากตู้ชาร์จในกรุงเทพนะครับที่รถสองล้อไฟฟ้าใช้วิ่งบริการของโรบินฮูดนะครับในกรุงเทพครับ คันนี้วิ่งทุกวันนะครับวิ่งถ่ายแบต ที่เอามาจากกรุงเทพแล้วก็มาชาร์จในโรงงานนะครับแล้วก็พอชาร์จเต็มก็เอาใส่รถปิกอัพเอาไปเข้ากรุงเทพนะครับเพราะว่าตู้ชาร์จในกรุงเทพมันไม่พอกับรถที่เช่าไปนะครับตอนนี้ก็บริษัทกำลังดำเนินการ เพิ่มนะครับตู้ชาร์จให้อยู่นะครับ คาดว่า พันตู้เร็วๆนี้นะ ได้ไหมพันตู้ในกรุงเทพอ่ะเออ อยากนางเดียว <laughs> เนาะ อ่าก้อนหนึ่งกิโล
สิบเอ็ดโล
ก้อนละสิบเอ็ดโลคันนี้ได้กี่ก้อน
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามคูณสิบเอ็ดโลเป็น น้ำหนักเท่าไหร่
ห้าร้อยสามสิบ
เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยสามสิบโล
เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยสามสิบ
น้ำหนักห้าร้อยสามสิบโลโดยสเปคคันนี้นะครับ บรรทุกได้ห้าร้อยโลก็พอดีใช้งานจริงใช้ทุกวัน อ่ะเดี๋ยวต้องถามคนใช้ทุกวัน นะอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี ร้อยสามสิบโลแรงตกป่ะวิ่งทางเรียบ
ไม่ไม่ครับสบายสบายครับ
ไปได้
สบายสบายครับ
ไม่ต้องแค่น
ไม่ต้องแค่นครับ
ของจริงอันนี้ใช้จริงเลยนะครับในบริษัทวิ่งในบริษัทนะครับ นี่ครับรุ่นเดียวกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูรถผมบ้างตอนนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับขนส่งคันนี้นะครับราคาสดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับไม่พร้อมสะดวกซื้อสดเราก็มีขายผ่อนนะครับดาวได้นะครับตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดาวที่หมื่นบาทนะครับส่งสูงสุดนานสุด สามสิบหก เดือนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับถ้าดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับสำหรับ รถสามล้อเครื่องสามล้อฟ้านะครับ ดาวสามสิบไม่ต้องมีคนค้ำนะครับถ้าดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องมีคนค้ำสองคนนะครับ แม่ค้าออกได้นะครับแค่มีสลิป เงินเดือนแค่นั้นเองนะครับย้อนหลังนะครับหรือ statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับก็ เอารถเราไปใช้ได้เลยนะครับ statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับสำหรับแม่ค้านะครับ ส่วน ลูกค้าที่ทำงานประจำนะครับก็สลิปย้อนหลังสามเดือนแค่นั้นเองนะครับผมสำหรับ เงื่อนไขการดาวนะครับ